NewsLoop แอปพลิเคชันเดียวที่รวมข่าวสารและข้อมูลไลฟ์สไตล์ทั้งไทยและเทศ สะดวกกับข่าวสารที่จัดไว้เป็นหมวดหมู่ จะข่าวฮอต รีวิว gadget นำเทรนด์แนะนำร้านอาหารอร่อย ข่าวสารบน Facebook ผลกีฬาและข้อมูลอื่น ๆ ทุกข่าวสารเรียกดูได้บนหน้าจอเดียว พร้อมแชร์ผ่านโซเชียลมีเดียให้เพื่อนรู้พร้อม ๆ กัน ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนเมื่อไหร่ไม่ตกข่าว รวมทุกข่าวสารและข้อมูลไลฟ์สไตล์จากทุกสำนักพิมพ์ชั้นนำและบล็อกเกอร์ทั่วไทยที่นี่ NewsLoop พร้อมให้คุณดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ที่ App Store และ Google Play.